ยินดีต้อนรับสู่คอร์ส Arduino ESP8266 สวัสดีครับ ผมไกรสอนสืบบุญ ในแลบนี้นะครับ เราจะมาทดลองเล่นโมดูลแสดงผล LED นะครับ แบบ 8x8 นะครับ หรือเรียกว่าแบบ Matrix นะครับ 8x8 ซึ่งก็จะใช้ตัว driver เป็นตัว IC นะครับ Max7219 ซึ่งเป็น IC ที่ออกแบบมาสำหรับใช้ขับวงจร 7 segment นะครับ หรือว่า LED แบบ Matrix สำหรับการต่อวงจรนะครับ ก็ต่อตามรูปนี้เลยนะครับ ขา 3.3 นะครับ ไปที่ 3.3 โวลต์ ขากาวนะครับต่อกาว ขา D in นะครับ หรือว่า Data in นะครับ ต่อกับขา D7 นะครับ ขา CLK ต่อกับ D5 แล้วก็ขา CS ต่อกับ D4 เราลองมาดูการทดลองใช้งานจริงกันเลยนะครับ โมดูลแสดงผลนะครับ Max7219 8x8 LED แบบ Matrix นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว IC นะครับ ก็จะเป็น IC เบอร์ Max7219 แล้วก็มี LED นะครับ ขนาด 8x8 หรือว่าทั้งหมด 64 ดวง โดยจะใช้เป็นเบอร์ 1088 AS นะครับ ซึ่งก็คือแบบ Common Cathode นะครับ ขาก็จะมี VCC นะครับ กาว D in นะครับ CS แล้วก็ Clock ซึ่งการต่อวงจรก็ตามรูปนี้เลยนะครับ เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลงไลบรารีก่อนนะครับ ตามที่ให้ไว้ที่หน้าเว็บ เสร็จแล้วก็ก๊อปตัวอย่างโค้ดนะครับ ที่หน้าเว็บมาทดลองรันดูได้เลย เสร็จแล้วก็กดอัปโหลดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถใช้งาน LED Matrix 8x8 ได้แล้วนะครับ ลองทดลองเล่นกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป